เนี่ยพระเอกไม่
ยศใส่เอิญออกมาเบิ่งกันนะ
อยากเบิ่งมันบ่
อยากเห็นแล้ว
มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวขอยไปเอามาก่อนขอยไปเซิร์ชพระเอกก่อน
แม่นผู้ใดล่ะมีผู้ใดแน่เอาออกมาเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆมาพระเอกคอย
มา ปล่อยออกมาทีละโต
โอปา
โอป้า
สวดให้ศิลปินเจนไม่มารับใจเกินร้อยนะคะ
สวัสดีครับ
แตกใจมาฉีดใส่บังหัวหลอด
กราบขอพร คุณ พระช่วย มาเจอสาวเสริมสวยผู้งาม โก ยิ้มมา ใส่ ห่างแอมแหวนงามใส แนมยามใด โก ยืนชู ร่างสง่างาม เจ้าผู้ยุ่มยาม เจ้าผู้ ยุ่มยาม ปัดซอยแปง เด้อแปงผม คนนิยมมาอุดหนุน ซอยแม่คุณ บ่มี วาง
เสียงปรบมือต้อนรับพระเอกวีนฤบดินทร์ค่ะ
โอ้ยนอนางหัวใจว่างบ่ดอกคำนังเจ้าผู้แก้มไปลอยสาวเสริมสวยเจ้าผู้รวยหุ่นกูมีคนจอมสอดแดงเหลียวเบิ่งแก้มเมื่อแก้มสารโนเมื่อแก้มกระดวนพร้อมสดใสเป็นตะทุนตะไบเบิ่งบ่ได้พอแล้วตาแป๋วเห็นแล้วใจสว่างเมื่อนั่งตากวางในที่นิยายเมื่อเดียวจะเหลียวมองใจไทยได้มือใส่ใส่ใส่นักยาบางๆได้เห็นนางทางที่เดินผ่านกำลังเปิดร้านใกล้สี่แยกบ้านเราบริการนางคนนุ่มคนสาวสเทศปัดเป่ามาเป่าเสริมความงามคนตามมาใช้บริการคนตามมาใช้บริการตั้งแต่เปิดร้านไปจนถึงยามแลงบางคนขอแค่มาสองแยงจะกินข้าวแดงจะโนเกียมาตามความงามเจ้าไผ่มาเห็นกะสร้างความงามเจ้าไผ่มาเห็นกะสร้างสมดาราว่าโกก็ยังแถวนะผู้เบาห่างคือเพกะเล่ลงซุ้มเบาห่างคือเพกะเล่ลงใช้พะวงงามสาวนางงามที่เป็นบ้าเที่ยวมาละตัดผมบ่เศร้าผู้บ่สัญญากับเป้าเที่ยวมาซอยได้มองแค่วันละน้อยได้ชิมยิ้มวันละน้อยแต่แม่คอยมาเสริมกำลังใจเสริมว่าได้มีคงสดใสไปมือหนึ่งหนึ่งแม่นางเอ้ยว่าหัวใจดันอื่นก็แต่งเสริมเพิ่นมาบ่สำนักรถเก่งแวมาย่ำบ่สำนักรถเก่งแวมาย่ำมีแต่คนมาตามนางพร้อมสิเป็นครูหนุ่มโกก็เที่ยวมาคอย คุณครูก็เที่ยวมาคอยคุณตำรวจน้อยก็คอยมาคุมสจก็เอาเงินมาทุ่มสจก็เอาเงินมาทุ่มไปที่หลุมๆก็หัวใจพี่ชายได้เพียงแอบรักแอบมองแอบหมายปองน้องนางเสริมสวยจะได้ที่พี่ชายไม่รวยตอนพี่ชายนั้นเป็นคนรวยจะแต่งคนสวยและเสิร์ฟพี่คนเดียวเดี๋ยวไปจ้องจะไปแลมาห้องยามสองยามคำเน่นางเอ๋ยยังมีคนนะคำมาคุยเจ้าบ่ไหวตกจากอายกันเหลือจอดที่สูงทุกจากได้ขันโชคบ่อำนวยน้องสาวเสริมสวยจะป่วยตาละเด้อน้องสิป่วยตายแต่น้ำน้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ
พระเอกวีนฤบดินทร์ครับ ปีนี้กลับขึ้น มามอบความสุขสร้างสรรค์ผลงานในฤดูกาลปีที่ 10ของหมอลำใจเกินร้อยม้วนกันต่ออีกหนึ่งผลงานก่อนลำครับ
ขอบคุณกำลังใจครับขอบคุณพี่สาวนะครับ น่ารักเหมือนเดิมเลย ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะ ครับผมขอบคุณครับ เมื่อพบทางตันอย่าดันทุรังเลยนางย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยหวังดีหัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาทีลูกข้าวคนดีพี่นี้ก็เป็นลูกใจ พี่ชายคนนั้นปัจจัยจากไม่แน่นอนถึงเธออ้อนวอนเขาคงไม่ย้อนคืนให้เส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกลได้โปรดทำใจอย่าไปฝืนเกณฑ์ชะตา ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณคุณแม่สวัสดีนะครับ เห็นทีท่าเอาเด้อกับเขาสินี้เขาเป็นต่างเห็นทีท่าว่าเธอกับเขาสินี้เขาเป็นต่างกำลังเป็นคู่ห่างหันข้างใส่กันเขาผู้นั้นไม่ใช่สองตกเป็นร่องแน่นอนคือเจ้าตกเป็นเป่าแหวเขาเยี่ยมเขาย่ำคนคือน้ำแม่นไอเอาใจตั้งขารอที่นี้นอถึงเธอจะเคยทำลายทิ้งรอยเท้าไว้กลางใจก่อนไปลาลายอมรับว่าเคยกดเคืองและแค้นกันดา ก็เจ้าจากลาด้วยการยับยีหัวใจ แต่พอเห็นเธอนั้นโดนเขาหลอกความช้ำความชอบก็เปลี่ยนเป็นความห่วงใยเห็นเธอคืนคมความแค้นก็ลาลบไปเห็นเธอโชคร้ายไม่คิดทำลายซ้ำนะ ยังเหลือบางแต่ความสงสารน้ำเห็นเจ้าเสียดายังเหลือบางแต่ความสงสารน้ำเห็นเจ้าเสียดาภาวนาสู่มือบ่ถือแกงเขาลังนี่แต่ตั้งใจห่วงก็ดีปัญหาไม่นี่คือหารังแกเขาทำเหยียดที่พอเป็นคนซอยถึงมีห้อยดังเปิดอาสาหลังทรงหา เมื่อเขาทำลายอย่ามัวเสียใจเลยนางย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยรักพี่เมื่อเขาให้เป็นสำรองว่าน้องอย่าฝืนพี่เตรียมใจยืนรอคอยน้องคืนอ่อ เตรียมใจซอยหาได้แก่เตรียมใจซอยหาได้แก่เตรียมผ้าเพเสร็จแก้มเตรียมบนถนนคนจนเตรียมต้อนรับน้องเตรียมมองเสร็จน้ำตาเสียเวลากับเขามาปลุกรักของเราคนใหม่ พี่เตรียมหัวใจ อภัย น้อง ขอบคุณทุกแรงใจเด้อครับ พี่น้องมวลกัน